ครีมมี่ชีสเค้
ครีมมี่ชีสเค กอุ้ยดูดิ
ก
นี่ให้ดูตรงนี้ดูดิทุกคนเห็นไหมว่าแบบมันยังแบบเด้งเด้งดึงดึงเยิ้มเยิ้มตรงเนี้ยหอมมากหุยขอตัดแบบนึงหูหุยมันไม่ขึ้นมามันหนึบมากอ่ะหูทุกคนดูดิน่ากินมากอ่ะชีสเค้กหน้าไหม้ตั้งแต่กินมานะอันเนี้ย texture น่ากินที่สุดแล้วหอมมากไป ที่สุดนัวๆครีมครีมเปรี้ยวแบบนิดนึงชีสเค้กที่ถูกต้องอันเนี้ยถูกต้องมากอร่อยอร่อยอร่อยโคตรอร่อยตั้งแต่กินชีสเค้กมาให้อันนี้อันดับหนึ่งเลย
ไปทุกคนครีมมี่ชีสเค้กคือผมมาดูคอนเทนต์ของเจ้าของร้านนี้มาหลายครั้งแล้วนะคือแล้วคืออยากกินมากเลยต้นฉบับเขาอยู่ที่ชลบุรีไกลเกินอันนี้ไปซื้อมาที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคือในคอนเทนต์นะเห็นเขาทำแบบนี้เว้ยเนี่ยเฮ้ยเห็นปะเนี่ยตักออกมาเป็นครีมชีสแบบเนี้ยขอตัดก่อนนะงั้นนะโอ้โหทุกคนเอ้ยแม่เจ้าแม่คุณประทุนลุนช่องเนี่ยดู texture เขาดิแล้วเหมือนพี่เขาใช้วานิลาแท้ด้วยนะรสชาติเป็นยังไงไปลองดูกันไป เฮ้ยอร่อยมากอะตัวเนื้อเขาคือแบบครีมแบบ creamy เลยอะคือละมุนมากอะแล้วรสชาติคือแบบกำลังดีไม่หวานเกินอะเฮ้ยอร่อยมากเลยนะเนี่ยแอบกินอีกครับ
เธอเขาเห็นไม่ได้ เออไหนบอกคนละคำไง
อืมอร่อยมาก
โอ้ยที่รักกินคำใหญ่นะ <laughs> นี่อันนี้คือหน้าไหม้เขากินนะ ดีไปหมดทุกอย่างแป้งจำได้ว่าอันเนี้ยเขาดังตอนโควิดจำได้แม่นเลยเพราะว่าแป้งอะอยากกินมากๆแต่เคยกินของพี่เจ้าหนึ่งเป็นแบบ homemade พี่เขาทำรสชาติคล้ายๆอย่างนี้เลยแต่อันเนี้ยอร่อยกว่าคือแบบถูกต้องมากกลับไปซื้ออีกไปเวสเกตนะต้องซื้ออันนี้พูดจริงกินมาหลายอย่างแล้ว <laughs> พี่รักขอมีดหน่อย
มีเลยเหรอนี่ซอมก็ได้
ไม่ได้มันไม่คนละครึ่ง
โอ้โห ครับตัดไม่มีความเท่าเลย
ด้านนี้มันเท่าเนี่ยด้านนี้มันเท่าเห็นปะเนี่ยดูเห็นปะด้านเนี้ยเท่าหรือด้านไหนใหญ่กว่าด้านนี้เท่าเห็นไหมดูเท้า
อ๋อ
<laughs> พี่รักต้องกินของหวานเยอะหรอก
ใช่เธอกินเลยให้เธอกินใช่ใช่
เธออ้วนแล้ว <laughs> ไม่ถึงกลัว
ไม่เป็นไรกินเลย
เขาบอกให้กินเลยนะเราไม่ผิดนะทุกคนเราเอาชิ้นนี้ <laughs> เฮ้ยไม่อยากกินเลยอ่ะมันอร่อยมากจริงอยากเก็บไว้อ่ะเนี่ยโอ้ย อร่อยมากเปรี้ยวๆครีมชีสแบบแซมๆเล็กน้อยนัวๆครีมครีมหอมละมุนอันดับหนึ่งตั้งแต่กินมาอัพเลย คำสุดท้ายดูโอ้โหอยากไปเวสเกตอีกรอบหนึ่ง ให้เลยอันดับหนึ่ง
ไปคำสุดท้ายทุกคนดูชั้นความเป็นครีมของเขาหนึ่งชิ้นน่าจะประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบกว่าบาทเอาจริงคือฟินมากเลยนะซื้อมากินสองคนนะจุกอยู่นะคำนี้ไปทุกคน creamy creamy แบบนี้ไป อือหือ ผมมันอร่อยมากอะคือตัวครีมมากินเข้าไปแล้วคือมันละลายเลยแต่เขาทำยังไงให้มันแบบเซตตัวยังเป็นเค้กอยู่ได้อะมหัศจรรย์มากไป นี่ขนาดกินที่สาขาที่เป็นแฟรนไชส์เขานะถ้าไปกินต้นฉบับจะขนาดไหนเนี่ยคำสุดท้ายครีมชีสเยิ้มๆแบบนี้ไป อร่อยไปซื้อเถอะ